ที่บราซิลจริงหรือเปล่าคะ
ไปบราซิลก็ไปงานนะคะไปกับของเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ไปกันใช่แต่ก็มีแบบ มีพี่ปีเตอร์มีลิเดียไปด้วยกัน
อ่า คือแต่มีทริปนี้มีคนเมาแล้วว่าแบบไปกิ๊กไปกักกันที่นู่นอะไรอย่างงี้
พี่ท็อปโดนทุกทริปอะค่ะก็ให้ครบทุกทริป4ทริป ก็ต้าเป็นทริปสุดท้ายก็คงจะข่าวจบที่ต้าก็ไม่มีอะไรพี่ท็อปก็เป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็ดูแล
ไม่เพราะว่า
ตลอด
เราเซ็งไหมมันมีข่าวทำนองนี้มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เซ็งหรอกก็ขำดีก็ตลกตลกไม่ได้คิดอะไรเยอะ
ไม่ประจวบเหมาะกับช่วงเนี้ยพี่ท็อปเขาแบบว่ามีเรื่องกับผู้หญิงคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยมีเลิกเลิกลาลากันแล้วแบบว่าเราก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ๋ออย่าเลยค่ะอันนั้นถ้าเกิดจะลึกไปถึงครอบครัวเขาอย่าเอาต้าเข้าไปเกี่ยวนะคะถ้าเกิดเป็นแค่ขำๆนิดๆหน่อยๆไม่ซีเรียสแล้วเรารู้กันก็โอเค
โอเค
พี่ตั้งกลัวไหมเพราะว่าเดี๋ยวภรรยาพี่ท็อปจะแบบว่าอะไรอีกเพราะว่าเรื่องนี้มันเคยมีปัญหามาแล้ว
งอนงอนอีก
และ
จริงเหรอไม่หรอกไม่หรอกของเราเขาน่าจะรู้ว่าจริงๆผู้จัดการพี่ท็อปกับผู้จัดการต้าก็คนเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไร
อย่างตอนที่สองคนนั้นเขาเป็นเพื่อนกันเขาก็โดนกันมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วเรา
ใครนะคะ
อย่างสองคนที่ผ่านมาก็โดนกันมา
อ๋อ ก็เหมือนกันเราก็ผู้จัดการคนเดียวกันหมดแล้วก็ แต่ก็พี่ท็อปก็เป็นพี่คนหนึ่งอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
จริงๆหรือเป็นเพราะว่าเราแบบไปคุยกันแถวที่นู่นกันแถว
อ่า
ดูสนิทกันมากเกินหรือเปล่าคนเลยมาเมาส์กันอะไรอย่างเงี้ย
สนิทกันมากไหมอ่ะก็อยู่ด้วยกันหมดนะจริงๆแล้วแต่ว่าคือบราซิลเนี่ยนึกออกว่าผู้ชายวันนี้ก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอยเป็นแบบพี่ท็อป
ช่วยฉันหน่อย
ดูให้ด้วยนะ <laughs> ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ช่วยจะกลับมาฟ้องพี่ผู้จัดการเราอะไรเงี้ย
อ่า
ก็แค่นั้นเองพี่เขาก็คอยแบบกั้นให้แล้วพี่ก็แบบพี่ลำบากมากเลยว่าพี่ต้องมานั่งคอยดูตอนเนี้ย <laughs> เขาก็บ่น
อาจจะเป็นเพราะใกล้กันมากเกินคนเลยเมาได้
ไม่หรอกจริงๆก็ใกล้ลิเดียก็อยู่ด้วยกันหมดอะค่ะไม่ได้ไปไหนกัน
ดังนั้นทริปนี้ที่บราซิลยืนยันได้ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอน
ไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอนค่ะ
หวานใจตัวจริงเรามีถามไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
ต้องไปบอกเขาไหมว่าเราโดนข่าวนี้อีกแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ต้องหรอกก็เรื่อยๆไม่คิดอะไรมาก
หรือว่าทุกทีคุยกันเป็นปกติแล้วเป็นพี่น้องอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
กับพี่ท็อปอะคะ
ใช่
ก็คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็รู้จักอยู่แล้วแต่คือพอไปบราซิลมันก็อาจจะสนิทมากขึ้นก็เล่นได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรักเป็นไงบ้างตอนนี้ความรักบ้าง
ความรักเหรอคะก็ เรื่อยๆ
ดูเงียบๆไปช่วงนี้
เออดูเงียบ
เงียบๆเงียบๆก็ต่างคนต่างยุ่งกันแล้วก็เจอกันน้อยลงมากเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้
มันเป็น มันเจอไม่น้อยลงนี่เป็นเพราะงานหรือ
เพราะงานเขาก็ยุ่งตาก็ยุ่ง
แต่ความสัมพันธ์ยังโอเคใช่ไหม
ก็เรื่อยๆโอเคโอเค
อย่างตอนนี้คนในกวนเราสละโสดกันจะหมดแล้วพี่ต้าใกล้เลยยัง
ยังต้าบอกแล้วไงคะว่ายังมีอีกหลายคนมีพี่จ๋ามีเจน มีอีกหลายคนค่ะเพราะฉะนั้นต้ายังแบบเรายังมีเวลาเนอะแล้วก็ต้ายังสนุกอยู่เลยต้าคิดว่าต้ายังไม่พร้อมตอนนี้ด้วย
ของต้ายังไม่ใกล้เคียงเลยเหรอคะ
นี่ไม่เลย
ตอนนี้กี่ปีแล้วนะ
5 ปีกว่า5 ปีครึ่ง
มีการคุยกันบ้างไหมอ่ะ
ไม่
ๆเรื่อย
มีเรื่อยๆ
จริงๆเราวะ
ๆเรื่อยๆมาเรียงเรียงบินเฉียงเฉียงมาคุยเรื่องแต่งงานมีไหมคะ
ไม่มีเฉียงไม่มีเอียงไม่มีอะไรเลยเราตรงๆเหมือนเดิม
ไม่มีเลย โอเคเหมือนเดิมอ่าโอเคขอบคุณค่ะ
นะ